สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอนุวัติ01 Channel นะครับ ป้ายังไม่ลงใช่ไหม
ยัง
โอ้ป้ากำลังลงเลยนะครับไปกันมาแล้วของกินมานะครับ เขาถือไปห้องน้ำจริง ๆ นะครับอาหารช่างกินกันแล้วนะข้าวอ่ะ ช่างเขากิน
วันนี้สีเขียว
ให้ช่วยถือไหม
ก็ไม่รู้นึกว่าเขียว
หลัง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 
ให้ช่วยถือไหม
หลัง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 นั่นปิ๊กปิ๊กแล้วนะ
ให้ทำห้องน้ำน่ะจะได้เข้าโรงพยาบาลก่อนนะ
นึกว่าเขียวใส่เสื้อไม่เหมือนเขาอีกโอ้โหนึกว่าใส่เสื้อสีเขียวมา
อ้าวเขาก็ใส่ถุงแล้วนี่น่ะ
<laughs> มันเขียวเหมือนเขามาเลยมาเลย31ทำไมไม่ซื้อนี่ซื้อไหมนี่
บอกว่าซื้อ1313
ก็นี่มัน31
ย้ำทำไม
รถก็ดูแล้วดูอีก13713
เออ นี่ในมือก็ประดุงตุงนาง
เอาวางก่อนวางก่อน
แล้วบอกให้เตรียมของรอไม่จะไปทำอะไร
ไหนล่ะ
ไม่ใช่ก็เลยบอกเขากินกันแล้วช่างเราก็ไปกินโน่นที่ครัวกลาง
ก็เรากินตรงนี้แหละ
เราจะกินตรงนี้
แต่โทรบอกล่วงหน้าวันนี้ ปูเสือรอแล้ว
ขนมาเต็มค่ะ
โอเคนะครับนะครับใครขนของช่วยขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับใครขนช่วยกันขนนี่ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะก็เลยจะไม่มีคนอยู่เฉยๆเลยจะช่วยขนเนี่ยอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
จะถูกรางวัลที่หนึ่งเราต้องไปขน
ถ้าก่อสูงกว่านี้ไม่มีลมเข้านะเรา
ไหนล่ะย่าล่ะโทรมาบอก
ไว ไม่ต้องหาต้องไปซื้อถุงใหญ่มาคุมนะพี่นิวัฒน์
ช่างไปกินข้าวไหนแล้วไม่กี่เขาบอก
เราจะกินที่นี่
คุมไอ้นี่ก่อนเหรอ
เขาบอกว่าจะไปกินห้องน้ำโอ้โห
เราจะกิน
ที่ว่าเลี้ยงช่าง
เรานี่แหละ
เราจะกิน
เดี๋ยวไปหา
อ๋อ
เรากิน
ไม้กวาด
ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกห้องน้ำก็เป็นธรรมชาติมันจะมีอะไรล่ะ
ใช่ปูกระเบื้องหมดแล้วไงตรงนี้ต้องซื้อถุงใสมาคุมนะถุงใหญ่ๆมาคุมไว้ก่อนถุงที่ยุงคุมได้อะ
อ๋อ
แม้ก็ถุงดำก็ได้
ถุงดำใหญ่ก็มี
เวลาเพื่อนฉาบเพื่อนอะไรต้องมาคุมให้หมดถุงดำมันใหญ่นะ
ถ้าช่างทำเปื้อนช่างก็ขัดเอาเองแหละ <laughs> ถ้าทำเปื้อนก็ขัดอ่ะเดี๋ยวเขาจัดการเอง
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรรู้จัก
สายอะไรไม่รู้
ใครรู้จักมั้ง
โอ้ยผมก็ไม่ใช่
นี่ไงนี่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 
รู้จักอันอย่างนี้นี่
เขาเรียกอะไรรู้แล้วตีเส้นนั่นน่ะ
ที่ตีเส้นตึ๊บ
ฮะ
เขาเรียกว่า
กันเกาเต๋าเขาเรียกอะไรนะ
อันนี้เปิดไหม
เปิดมันก็ปึ้งอย่างเงี้ย
วางเหลือไปขึ้นไป
ยกได้เลยครับยกได้เลยครับอ่ะโอเค
โอ้
วางตรงไหนป้า
ริมริมดิ
ตั้งไว้คิดตรงไหนก็ได้คิดไว้ก่อน
ริมริมกลางตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้ก็ได้
คิดทางโน้นก็ได้เพราะว่า
วางยาวไว้ก็ได้วางทางยาวเพราะว่ามันต้อง
เดี๋ยวช่างเขาจะตั้งวงกบก่อน
วางยาว
วางยาววางยาวไปเลยเพราะเดี๋ยวเขาก็จะขยับห้อง เอาทางนี้เลยนี่
เดี๋ยว
เอาทางนี้
ฮะ อ๋อ
เราก็ทำไม่ได้ไม่ต้องย้ายบ่อย
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวอันเนี้ยก็รื้อก่อนเพราะตั้งวงกบก่อนอยู่แล้ว โอเคขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะ
อยากถูกไหม
ไม่เป็นไร
อยากถูกไหมหนูจะถือให้
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนคนละตัวคนละตัวคนละตัว
โอ้ถูกคนละตัวมันจะได้ไหม
เดี๋ยวผมจะถูก6ตัวเองหรอกไม่เป็นไร
เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม
ไปเมื่อต้องแอบผมจิ้งจกทำไมวะน่ะ ทับจะรถซื้อก็ได้ก็
เขาเป็นพลขับ
เขาทำงานอยู่ค่ะ
เขาเป็นพลขับ
จะขึ้นพ่นควันลงก็พ่นควันอย่างนั้นเลยเขาทำงานอยู่เขาก็เลยแอบ
นะครับ
กลางวา
อันนี้เอาไปบ้าน
เอาลงก่อนก็ได้ เอาไปเลย
ที่เรียบร้อยแล้ว จะหามไปเบาหนักหรือเปล่าหนักก็หามมาเด้อ
ป้าไม่ได้เอาคนพิการมาใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่ได้ใส่ลงนี่
คนพิการ
ป้า
วางยาว
อีกห้องนึง
อ๋อทำใหม่เหรอ
ได้ตรงนี้ไม่เกี่ยวตรงนี้ไม่เกี่ยว
อ๋อ
มือไฟตรงนู้นมันกว้างห้องมันกว้าง
PVC
อันนี้ห้องมันไม่กว้างเท่าไหร่ ไม่อยู่ตรงนั้นแหละ ตามนั้นเอาไป
โอ้โห
มือไฟตรงนั้นทำลาดพื้น
เอาอันนี้ไปน้ำยาชิ
โอ้ยดีกว่า
โอ้
เก่ามันกว้างเก่ามันกว้างมาก
มันไม่ได้หนักอย่างที่คิด
ฮะ
มันไม่หนักหรอก
หลอดไฟ
อุ้ย แอนถ้าหนักนี้เราทำแล้วนี่มันไม่หนักก็เลยไม่ทำ
หลอดไฟมันร่วง
เบาๆแค่นี้ไม่ได้ทำก็ได้ไม่ต้อง
ทำได้ค่ะทำเป็นคู่คู่ค่ะ
ทำเป็นคู่คู่ ดูหนนป้าแถวบ้านเขาทำคนเดียวหนน
มาจากที่ไหนกันเนี่ย
จะเอาแบบที่มันมีไอ้ข้างล่างอยู่แต่ว่ามันไม่พอก็แบบนี้ จำนวนชิ้นไม่พอ อันนี้มันมีเยอะตรงนี้เลยเอาแบบกรแบบกรไม่เอาผิด
แบบก่อนนั่นแหละครับ
กรที่ไอ้แบบพักลง
ย่ามา
พลทหาร
พลทหารป่าเปลือง พลทหารป่าเปลือง ยาชิให้ยาชิมีส่วนร่วม
โอ้ให้ยาสักอันให้ยาสักอันใช่ไหม โอ้
เรียบร้อยทุกคน
โอ้ยแต่ยาชีมาเนี่ยไม่แล้วเลยเนี่ย
เกือบไม่ทันเลย
เออ
ใช่ถ้างั้นก็ไม่เสร็จง่ายสิถ้าย่าไม่มาเนี่ยเออ
ใช่ รู้อย่างนี้ให้ยามาก่อนเนาะ
เออเอ
เรียบร้อย
ดีนะย่ามา
อ้าว
อย่าไป
สาดเสือเรามาหรือยัง
ย่า
โอ้
เดี๋ยวจะกวาด
ได้อะไรมา
โอ้โหกับข้าวเพียบเลย
แล้ว
กวาดก่อนกวาดก่อนกวาดก่อน
กวาดก่อนกวาดก่อน มาจ้างกินรอบสอง
ยังกินรอบสอง
เดี๋ยวรอฉันกินข้าว
กินแล้ว
กินแล้วมันบ่ายเลย บ่ายโมงแล้วเพิ่งจะกินข้าวเป็นเวลา
กินข้าวแล้วก็ลงมือลุยเลย กินข้าวแล้วก็ลงมือลุยงานเลย
ตุ้มโฮมตุ้มโฮม
ไปกันลูก
สาดก็ได้พื้นเดียวได้ไหมพื้นนั้นก็ไป
น้ำหมู ชาตินั้นก็ขึ้นไปเครื่องคุณไม่ได้ลงมา
มั่ว
เราไม่ดูกระเบื้องนี่เด็ก ทำไมนั่งกินกินกระเบื้องกัน
กินโลดกินกระเบื้องเลือกกระเบื้องนี่แหละ
ถูกไหม
ไหน FC
บรรยากาศ
บรรยากาศเย็น
พูดเลยแม่ ย่าว่าแกงก็ได้
เปล่า ไอ้ช่างกินแล้ว
ก็นั่น อันนั้นคอยสร้างให้เจ้านะ
ไป
ตำข้าวโพดอนุบาลก็เต้
ตำข้าวโพดบานแตะ
บอก อนุบาลบอกใจนี่บอก
กินกับ คู่หูเจ้าน่ะ คนทหารสายเสือง ตำอนุบาล
มาแม่พลทหารปราดเฟือง
แล้วอยู่แล้วแกะเอาเลย
พลทหารปัดเปลือง
ถาดเอ้าถาดคือเนี่ยใส่
ได้สั่งฉายา
เอาเอาเอาเสื้อนี่ค่ะกันนะ
ใส่คนเลย
อันนี้เสื้อนี้เลยไม่ต้อง
ตูดไปแล้วนี่ตูดไปแล้วนี่
พูดไปแล้วนี่ ปลาเป็นอันนี้ไปนี่
นี่รอนะนี่รอของกินนะนี่ถ้าไม่รอนี่ไปแล้ว
เนาะ
กำลังจะไปซื้อน้ำกันแล้วมันน้ำมาไว้กิน
บางทีป้ามีของอร่อย
มันยังไม่หมดหรอกเขาให้มาก็รีบไปซื้อไว้ก่อน
เอานี่ตำเจ้า
โอ้
ทางเลย
เอาต่อที่สลับเลย
อนุบาลเสือกินด้วยไหมนี่
เดือดกินด้วยไหม
ตำข้าวโพด
มีตามอนุบาลด้วยบ่
มี
อ๋อทางนั้นเราก็อยู่วง
เลย
ตามอนุบาลด้วย
ตามอนุบาล
เสร็จแล้วเสร็จแล้วอย่าบังกล้องนะ
จ้า
อืม
เราอยู่วงตามอนุบาลนะจ๊ะ
มันมีที่ตั้งน้ำตาลตรงนี้
เอามาตั้ง ปล่อยให้ผู้ใหญ่
มาชิมก่อนเลย
น้ำจิ้มเปิดเลยไหม
เออ
จะเปิดเลยแล้ว
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ